ครับสวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อู่ช่างเอ็มคาดติดรถไถอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามวันนี้ก็จะส่งลูกค้าสองท่านครับ มาพร้อมกับสายฝนครับตกตั้งแต่เช้าแล้วครับตกแบบ ตกปล่อยๆนะครับฝนนะครับอยู่ที่อำเภอพยัคฆ์ครับผมตอนนี้นะครับนี่ครับ ผมก็แพ็คตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับคาดนะครับวันนี้จัดส่งลูกค้าสองท่านนะครับปลายทาง โซนภาคอีสานทั้งคู่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไซส์คาดรุ่นใหญ่สุดเลยนะครับเป็นรุ่นรถไถฟอร์ดนะครับโครงผานเป็นโครงผาน ซี เอ็ม ที ทั้งคู่นะครับตัวนี้ก็อุปกรณ์ติดตั้งให้ไปครบนะครับมีน็อตมีแหวนมีประกับล็อกนะครับแล้วก็เสื้ออุปกรณ์เติมน้ำมันนะครับของแถมให้ไปด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะส่งไปที่ จังหวัดไหนนะครับท่านแรกนะครับ เป็นของคุณกันติกาคุณพรชัยครับอยู่ที่ตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับตัวนี้ก็ ติดกับรถไถฟอร์ดนะครับโครงผาน ซี เอ็ม ที ผาน ยี่สิบหก นิ้ว เจ็ด ใบนะครับส่วนท่านที่สองนะครับเป็นของคุณพ่อ จงกลนะครับอยู่ที่บ้านสร้างแก้วตำบลหินโงมอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีนะครับของคุณพ่อก็เป็นโครงผาน ซี เอ็ม ที นะครับยี่สิบหก นิ้ว หก ใบนะครับตัวนี้ก็ไซส์คาดไซส์ใหญ่สุดนะครับตัวขานะครับทั้งคู่นะครับเป็นขาเหล็กรางขนาด สี่ นิ้วนะครับซับด้านล่างความหนาอยู่ สิบสอง มิลนะครับแล้วก็ด้านบนปิดให้ทั้งตลอดทั้งแนวนะครับตัวคาดก็ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับตัวฟันก็เพิ่มขึ้นนะครับจากตัวเล็กนะครับตัวเล็กฟันเราจะใช้ข้ออ้อย สิบหก มิลนะครับส่วนตัวใหญ่เราจะใช้ข้ออ้อย ยี่สิบ มิลนะครับก็ใหญ่ๆขึ้นมาอีกเพื่อจะไปกดก้อนไถใบ ยี่สิบหก นิ้วนะครับ ไซส์คาดมันก็ต้องใหญ่ตามนะครับใหญ่ตามโครงสร้างของรถเพราะว่ารถเนี่ย รับน้ำหนักได้เยอะนะครับเราก็ต้องทำคาดตัวใหญ่ไปติดส่วนรถเล็กนะครับรับน้ำหนักได้น้อยเราก็ใช้คาดตัวเล็กนะครับเพื่อจะให้มันสมดุลกับโครงผานสมดุลกับตัวรถนะครับไม่โหลดรถไม่หนักรถนะครับตัวคาดของเราก็จะอ้างอิงตามตัวโครงผานนะครับเวลาสร้างคาดเราก็จะสร้างตามโครงผานที่ลูกค้าใช้ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับส่งวันนี้ถึงปลายทางพรุ่งนี้เลยโซนภาคอีสานถ้าเป็นภาคอื่นอาจจะใช้เวลาอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะครับจะถึงปลายทางแต่โซนอีสานผมส่งสินค้าวันนี้นะครับจะถึงปลายทางพรุ่งนี้เลยนะครับสินค้าเก็บเงินปลายทางได้ทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นโซนอีสานนะครับหรือโซนภาคอื่นนะครับก็สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับส่วน งานที่เหลือนะครับที่ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาเพิ่มเมื่อวานก็หนึ่งท่านตอนนี้ น่าจะรุ่นใหญ่ก็จะเยอะนะครับรุ่นใหญ่จะเยอะน่าจะประมาณ สี่ถึงห้า ท่านนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้ามีทั้งลูกค้าเก่าที่กลับมาสั่งซื้อเพิ่มนะครับเวลาเอาไปใช้